สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกคน วันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีที่ บ่าวเขียดครับบ่าวเขียดน้อยนะครับจากช่องทองคำเขียว พาพี่น้องมาเบิ่ง เรื่องพลังงานสูบน้ำนะครับเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานสะอาดครับ สำหรับ ทุ่งนาที่ พี่น้องเกษตรกรเพิ่น อยู่ห่างไกลจากสายส่งนะครับสายไฟฟ้า ต้องใช้โซลาร์เซลล์ครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ แผงขนาด 370 วัตต์ครับเป็น mono ครับเป็น mono 370 วัตต์ครับ ใส่ ร่วมกันกับประมาณ 1,480 วัตต์นะครับแผง4แผง แผง4แผง370 วัตต์4แผง 1,480 วัตต์นะครับต่อเข้ากับตัวควบคุม ครับตัวควบคุมในตู้ control นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำ 1,100 วัตต์ครับ ปั๊มน้ำ 1,100 วัตต์ตัวนี้ เป็นการสูบน้ำ จากโซลาร์เซลล์นะครับ ครับน้ำก็ไหลออกไปนะครับท่อ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับอันนี้เป็นต่อใส่ท่อ2 นิ้วออกนะครับ พลังงานกับน้ำกับปริมาณหลาย หลายคักอยู่ครับ อันนี้เป็นสระน้ำที่เป็น ขุดไว้นะครับเป็นขุด เอาดินไปถมพื้นที่ ที่อยู่ในสวนในบ้านนะครับ กว้าง20ยาว30 เมตรนะครับลึกอยู่3 เมตรนะครับ ความจุของน้ำก็ ลองคำนวณเหรียญๆนะครับก็เอา30ยาว30กว้าง20นะครับลึกกับ3 เมตรนะครับ คูณกันก็ได้ปริมาณน้ำ อันนี้เป็นสูบไว้ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งเนี่ยก็เต็มครับปริมาณน้ำบ่เดือนเต็มซ้ำครับว่าถึง30 มื้อดีนะครับน้ำก็เต็มสระ เห็นไหมครับ การพัฒนาแหล่งน้ำนะครับก็ สูบน้ำจากบาดาลมาเก็บไว้ ช่วงเขามีแดดแสงแดดนะครับแสงแดดส่อง พลังงานแสงอาทิตย์ก็สิเปลี่ยน จากแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับระบบไฟ ก็มาใส่ดูดน้ำจากปั๊มน้ำนะครับเป็น submerse 1,100 วัตต์นะครับ ดูดน้ำเก็บไว้ในสระนะครับ จากนั้น เราก็สามารถที่จะดูดน้ำไปใส่อีกครับ เป็นท่อน้ำ ขนาด 5-6 นิ้วนะครับ ติดปั๊มน้ำนะครับ ติดปั๊มน้ำ ดูดน้ำจากสระไปใส่ นาข้าวนะครับ อันนี้เป็น วิธีการจัดการน้ำอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกร ได้ใช้อยู่นะครับ ผู้ใดสิเบิ่งเป็นรูปแบบในการไปพัฒนาพื้นที่ ไร่นาเจ้าของกะ บ่เป็นหยังครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ มันปั๊มน้ำจากโซลาร์เซลล์สี่แผงนะครับ สี่แผง 1,480 วัตต์ เข้าไปตู้ control แล้วก็ไปดูด น้ำใส่ปั๊มน้ำ 1,100 วัตต์นะครับ มีขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับ ตามพื้นที่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดโครงเสาง่ายๆ ต้นทุนบ่หลายครับ ประหยัด จับต้องได้ครับ ใส่เหล็กกันวาไนนะครับ เหล็กกันสนิม หนา 3 นะครับ เป็นเหล็กหนา 3 สี่เหลี่ยมเหล็กกล่อง หนึ่งเส้นผ่าเคิ่งนะครับ แล้วก็กันวาไนประมาณ 2 นิ้วนะครับ อีกสองเส้นนะครับ เฮ็ดเป็นคาน โดยใส่เสาปูนครับ เสาปูนตามท้องตลาดอยู่ในพื้นที่พี่น้องนั่นแหละครับ ลองศึกษาเบิ่งครับ เพื่ออยากติดตั้งนะครับ ก็ติดต่อตามร้าน ที่เพิ่นมีประสบการณ์นะครับ หรือว่าสิไปซื้อมาติดตั้งเองก็ได้ นี่ลองต้องไปสอบถามกับราคา กับผู้มีความรู้นะครับ ที่เพิ่นจำหน่ายนะ เพิ่นจำหน่ายสินค้าแล้วเพิ่นสิแนะนำเฮาได้ เฮามาประกอบเองก็ได้ครับ เพียงแต่เฮาเฮ็ดฐาน ลองศึกษาเบิ่งนะครับ อันนี้นำเสนอความคิดเรื่องการสูบน้ำบาดาลซื่อๆนะครับ ปั๊มน้ำที่ขึ้นมานี่ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ เพิ่นมาใส่กับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ มันดูดน้ำได้หลายอยู่ครับ ดูดน้ำ 1,100 วัตต์ เป็นปริมาณน้ำที่หลายพอสมควรอยู่ครับ ลองเบิ่งนะครับ ผู้ใดสนใจ ให้เพิ่นดูดน้ำใส่สาไว้ เพิ่นก็ใส่ต่อไป บางมื้อนะครับ บางมื้อเพิ่นก็ต่อกับท่อ PVC เลยนะครับ ต่อท่อ เพิ่นวางท่อไว้ ต่อไปพู้นไปนา ไปไฮ่นาไกลๆ พู้น ก็ส่งได้นะครับ บ่มีปัญหานะครับ บ่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ครับ ปล่อยลงโดยตรงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่บริหารการจัดการของเรา ฝากเป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับ สำหรับการ ใส่น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำทำนา อันนี้เป็น ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับ หกแผงนะครับพี่น้อง ใส่สูบน้ำหกแผง แผงละ370 วัตต์ครับ อันนี้เป็น หลายกว่าเก่าครับ เป็น 2,200 วัตต์ครับนี่ แผง 370 วัตต์คูณ 6 นะครับ 6 แผง ก็ตกประมาณ 2,200 กว่าวัตต์นะครับ เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานแสงแดดเป็นพลังงานไฟฟ้า เข้ากับตู้ control นะครับ ตู้ control แล้วก็ต่อ เข้ากับปั๊ม submerse อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ โซล่าเซลล์ใส่สูบน้ำ6แผงครับ ชุดนี้ 370 วัตต์ 2,000 กว่าวัตต์นะครับ เดี๋ยวไปเบื้องน้ำครับ อันนี้เพิ่นก็ใส่ทำนาประมาณ 10-20 ไร่นี่แหละครับ อันนี้เป็น ปั๊มน้ำนะครับ เป็นต่อจาก submerse มา ต่อมาถอ ไปเบิ้งน้ำครับ ไปเบิ้งน้ำ คูณ 2 นิ้วเต็มเลยครับน้ำ แผงนี้เป็นแผง mono นะครับ เป็น mono เป็นสีดำๆนะครับเอิ้นกันง่ายๆ mono poly เป็นสีฟ้า นะครับน้ำ2 นิ้ว ออกไหลแห้งนะครับ ออกสองนิ้วน้ำพุ่งไหลแห้งพร้อมนะครับ น้ำพุ่งไหลแห้ง เป็น สระน้ำนะครับเปิดใช้สระน้ำ สระน้ำน้อยๆมารอบนี้น้ำเต็มแล้ว ปลูกบัวครับปลูกบัว ปลูกบัวปล่อยผักบุ้งนะครับ ปล่อยปลาครับปล่อยปลานิล สระน้ำบ่ลึกครับกว้าง10 เมตรยาว20 เมตรลึกประมาณ เมตรครึ่งนะครับเมตรครึ่ง นะครับน้ำ ใส่อาบตอนแลงยามเช้ายามแลงเพิ่นมาอาบอยู่นี่ น้ำใสแจ๋วเลย นะครับเป็นการ จัดการแหล่งน้ำในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับทำสวนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์ พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หาซื้อตามร้านค้าใกล้ๆบ้านนะครับ หรือว่าติดต่อช่างที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ ที่ตามหมู่บ้านที่เพิ่นมีความรู้เพิ่นรับติดตั้งนะครับ ข้อมูลหรือว่าราคาต่างๆ หรือ ชุดสเปคราคาสินค้ายี่ห้อต่างๆก็ สอบถามเอาเองเนาะครับเนาะราคาอยู่ ความต้องการนะครับ ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ราคาก็บ่ถือว่ามากมายหลายปานใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินข่าวว่ามีการขโมยแผงโซลาร์เซลล์ของเกษตรกร ก็เป็นที่น่าสงสารเนาะครับอย่าไปหาเฮ็ดไปหา ลักของกันนะครับของหมู่นี้ เพื่อสิสร้างเพื่อสิหาเงินมาได้นะครับ ก็เป็นความลำบากเห็นใจพี่น้องเกษตรกรอยู่คือกันนะครับ ก็ส่ำกันกับลักงัวลักควายแหละครับ ทำมาหากินด้วยความยากแค้นลำบากแล้ว ยังสิมาขโมยอีกอยู่ ผู้ใดสิคิดสิขโมยก็ขอให้คิดใหม่นะครับ เห็นใจกัน คนไทยนำกันบ่น่าสิมารังแกกันนะครับ ยิ่งข้าวยากหมากแพงอยู่ การทำมาหากินก็แฮ่งฝืดเคืองอยู่แล้วนะครับ เศรษฐกิจก็บ่ดี ข้าวก็บ่เป็นราคา สินค้าที่ติดตั้งนี่ก็ลงทุนหลายนะครับ เป็นหนี้เป็นสินมาเฮ็ด บ่ได้มีเงินทุนเงินห่อคือเพิ่นนะครับ คันมาหาลักแบบนี้ก็บ่สำบายใจนะครับ ผมผู้ถ่ายทำวิดีโอได้ยินมาก็คิดรู้ตนอยู่นะครับ เห็นใจกันนะครับ พี่น้องเป็นหูเป็นตาสอดส่องซอยกัน ผู้คิดสิลักก็เซาซะ จะไปหาลักของเพิ่นก็รู้ตนซาดกัน มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดนาครับ สมัยนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับ สูบน้ำใส่ จัดการน้ำก็ปล่อยน้ำลงไปนำท่อนะครับ ท่อลงไปปล่อยไปในไฮ่นา เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นเสาปูน เฮ็ดกับคานเหล็กครับ เฮ็ดเหล็ก เหล็กนี่เป็นเหล็กธรรมดา เหล็ก 3 หน้า 3 เหล็กตัวซีหน้า 3 นะครับ มันก็ต่อเชื่อมกัน เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโพลีครับ รุ่นนี้เป็นโพลี สีฟ้าๆเป็นโพลีนะครับ สามแผง มันก็ต่อวางง่ายๆนะครับ เฮ็ดยึดให้มันแน่นนะครับ เพื่อความมั่นคง ฝนตกมาค่อยสิบ่ปลิวไปไสนะครับ อันนี้เป็นแผง 330 วัตต์ครับ รุ่นนี้ 330 วัตต์ครับ สามแผง ต่อปั๊มน้ำ ต่อลงในนี่นะครับ ต่อง่ายๆเด้ครับนี่ ผมมานั่งหาเบิ่ง เอ้า มันต่อน้ำ มันต่อน้ำไปไส ว่าแม่นเครื่องมันสูบน้ำอยู่ทางใต้พุ้นครับ อันนี้ยึดเหล็กให้แน่นหนานะครับ ป้องกันการขโมยครับ ผู้สิขโมยก็จักสิมาขโมยหยังดอกเนาะ แผงก็บ่แม่นราคาหลายบาทแล้วเด้ แผงราคาลงแล้วนะครับ คิดเบิ่งว่าเห็นใจกันเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดสามแผงนะครับ ยึดฐานมั่นคงแน่นหนา งัวควายเข้ามาก็บ่ได้มาทำอันตรายหรือทำลายได้นะครับ นี่มั่นคงถาวร แผงอยู่ข้างในเลยครับ อยู่ในข้างในเหล็กนะครับ เป็นต่อ น่าสิเป็นต่ออนุกรมนะครับ ต่ออนุกรม เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ อนุกรมขั้วบวก ใส่ขั้วลบ ขั้วลบใส่ขั้วบวกครับ แล้วก็มันสิเหลือสองขั้ว ก็มาต่อใส่กับ โอ้นี่เป็นตู้นะครับ เป็นตู้ control ต่อกับตู้ control ของ submerse นะครับ submerse อยู่ข้างในครับน่าจะเป็น submerse 750 วัตต์ครับ ผมพาไปเบิ่งเพิ่นต่อไปยาวเลยนี่ เห็นมาหันยางมาเอาขี่รถมาเบิ่ง เอา เพราะว่ามันเครื่องสูบน้ำ มันเครื่องสูบน้ำนะครับ มันได้แท้ ได้แท้บัดนี้ <laughs> โอ้เพิ่นต่อมาไกลอยู่เด้ครับนี่ ต่อนิ้วหนานิ้วครึ่งนะครับ ออกนิ้วครึ่ง ต่อไปพุ่นเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่ง โอ้เพิ่นต่อน้ำมาลงอันนี้นะครับ มาลงให้นี่ไว้ ไปแล้วช่วงนึง ตอนนี้เพิ่นต่อไปลงพุ่นอีกครับ ประมาณโอ้เกือบ100 เมตร ปั๊ม submerse ต่อน้ำเกือบ100 เมตรนะครับ แต่ว่าให้นี่เพิ่นใส่เครื่องสูบต่ออีกครับใส่เครื่องเบนซินสูบต่อกันไปอีกให้หนึ่ง เขาเพิ่นก็งามแล้วครับนี่โอ้ใส่ปุ๋ยใส่ นั่นใส่ปุ๋ยงามแล้ว เขาม่านแล้วครับนี่เขาม่านแล้ว น้ำบ่ขาดนะครับเฮ็ดนาน้ำบ่ขาด ได้ยินเสียงมันสูบอยู่เรื่อยๆนะครับก็เลยมาเบิ่งเพิ่งมาเบิ่งนี่แหละครับได้เกือบเดือนนึงแล้วล่ะ โอ้เขางามบ่ได้แท้ เขาเพิ่นงามมันมีน้ำตลอดนี่ครับนี่ คันเขาสิปล่อยลงให้นี่เขาก็ แค่ถอดท่อออกนะครับถอดท่อออก น้ำก็ลงนี่นะครับ อันไหนเขาต่อเพิ่นต่อไปพุ่น นี่เป็นน้ำจาก submerse ของโซลาร์เซลล์เลยครับนี่ น้ำยังเต็มเปี้ยเลย แต่พี่ว่าน้ำอยู่ประมาณ10 เซนนะครับ ในไหนา นี่ครับเหลือเฟือนะครับน้ำในการที่จะเฮ็ดให้เขาม่านหรือเขาตั้งท้องออกรวงนะครับ น้ำเหลือหลายแล้วครับนี่ นะครับ เพิ่นก็ต่อขยายไป ก็ถือว่า โอ้น้ำหลายครับ บ่แห้งแล้วได้กินแท้ครับนี่เขา กำลังงาม เขากำลังออกรวง <laughs> เว้าผิด เขากำลังตั้งท้องครับกำลังเป็น เหล็กในสิเป็นเหล็กในครับกำลังม่าน บ้านเฮาเอิ้นมาอีสานว่ากำลังม่าน กำลังสิแทงเหล็กในออกครับ ถ้ามีเหล็กในออกก็คือเขาเตรียมตัวที่สิ ออกรวงนะครับ เดือนกุมภา มีนามีโอ้ขออภัยครับ เดือนกันยาตุลานี่เขาน่าสิออกรวงนะครับ เขาสอดนะครับ ออกรวงหมดนะครับก็สิเป็นร่วงเป็นร่วงออก ในเดือนตุลานี่แหละส่วนใหญ่แล้ว เพิ่นก็เห็นร่องน้ำดีๆได้ครับ เป็นต่อมาจากพุ่นแหละครับ เอาไปเซาฮ่มกันนะ ฮ่มจิก ฮ่มจิกน้อยจักปีนี่ 7-8 ปีได้เลยเนาะ ฮ่มจิกสองต้นนี่ มีฮ่มพอดีนี่ครับ ปลูกป่าพี่น้อง มาเบิ่งน้ำก็เห็นมันปลูกป่านำนะครับ ก็ได้อาศัยฮ่มน้อยๆ ก็ได้อาศัยแล้วครับนี่ เป็นตาปลูกอยู่เด้ต้นไม้เนาะ ว่าแต่บ่ให้บังโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้เป็นต้นทม นี่เป็นกกจิกน้อยครับนี่ เป็นตาผูกเปนอนล่ะ เย็นนะครับ หน้าฝนหน้าแล้งแดดร้อนๆ ก็ได้พักนะครับ นี่นะครับน้ำ เพิ่นสูบน้ำลงไปพุ่น ข้าวงามครับ ไฮ่นี่ อยู่ใกล้โซลาร์เซลล์ โอ้ งาม ข้าวงาม ข้าวงามครับ มาเบิ่งน้ำจากการสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นพี่น้องได้ติดตามเบิ่งเนาะครับ ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้ครับ